ก็หนูอยากขึ้นไปเองทำไม ฮะ ตะกี้นี้ก็ขึ้นอีกรอบนึงพ่อจ๋าก็มาเอาลงไปแล้ว ยังไม่ถึง5 นาทีเลยอุ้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 ยจะหล่นไหมนั่น จะหล่นไหมจะหล่นไหม เกาะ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  เดี๋ยวรอพ่อจ๋าก่อน พ่อจ๋าล้างจานอยู่ ป้าอ้อจะทำโทษ ขึ้นไปวันละ 3-4 รอบแบบนี้ไม่ไหวนะ ดื้อจังเลย เออนั่งเกาะไว้นั่งเกาะไว้ เอามาเอาลูกเธอลง
จะขึ้นไปทำไม
โอ้ย ขึ้นทั้งวัน วันละหลายๆรอบ <laughs> ไอตัวแสบ แสบจริงๆเลยเราอะ วันๆหาแต่เรื่อง มีแต่เรื่องแต่ราว <laughs> ดูหน้าคนดื้อดิ วันๆมีแต่เรื่องแต่ราว วันละร้อยเรื่อง <laughs> แสบไม่เบานะเราอะ ชอบปีนขึ้นประตู วันละหลายๆครั้งอะ กระโจนขึ้นเลย แต่เวลาลงเขาจะลงไม่ได้ค่ะเขาหวาดเสียว <laughs> มันไม่มีที่เกาะไง แต่ว่าเวลาตอนขึ้นอะกระโจนขึ้น จะหยุดดื้อกี่โมงเนี่ยฮะ ซ่าจะหยุดดื้อกี่โมง เถียงอีก เออจะหยุดดื้อกี่โมง ไม่ได้ ดื้อไม่ได้ ไม่เอา ป้าอ้อไม่ชอบเด็กดื้อ เข้าใจยัง ไม่ต้องเถียงเลยเราอะเถียงเก่ง ห้ามปีนขึ้นประตูอีกเข้าใจไหม ไม่ได้ ถึงแม้พ่อจ๋าจะอยู่ก็ไม่ได้ ดื้อ ก็วันไหนพ่อจ๋าไม่อยู่แล้วใครจะเอาซ่าลง หืม ป้าอ้อก็ไม่เอาลงหรอกนะ ป้าอ้อจะทำโทษ ปล่อยให้อยู่บนประตูงั้นแหละ